คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง ในวันนี้ทุกคนก็กลับมาพบกับแอดมุมห้อง พร้อมเรื่องราวสุดน่าตะลึงอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ขอฝากช่องเก้าอี้มุมห้องเอาไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมค่ะ และเรื่องราวที่เรามาพบกันในจัดมาเล่า EP ที่ 84 นี้ ก็คือเรื่องราวความรักต้องห้ามที่ถูกกีดกันจนกระทั่งก่อให้เกิดความสูญเสียที่น่าสะพรึงขึ้น เรื่องนี้เกิดขึ้นมาราวๆ 25 ปีที่แล้ว ณ เมืองไทเป ประเทศไต้หวัน ได้เกิดคดีสะเทือนขวัญครั้งใหญ่ขึ้น เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆาตกรรมพร้อมกับพ่อแม่บุญธรรมของตัวเอง เป็นการสังหารยกครัว โดยในเวลาต่อมาจึงได้ทราบว่าคนร้ายก็คือแฟนหนุ่มของเด็กสาวผู้เสียชีวิตนั่นเองสาเหตุที่เขาลงมือกระทำการเหี้ยมโหดขนาดนี้ เป็นเพราะความเข้าใจผิดจากการถูกกีดกันเรื่องความรักระหว่างเขาและเด็กสาวผู้เสียชีวิต โดยแฟนสาวที่เขาได้ลงมือสังหารไปนั้น เธอคือหยูซานซาน นักเรียนสาววัย 16 ปี ย้อนกลับไปช่วงก่อนที่จะเกิดเรื่อง ครอบครัวสกุลหยูประกอบไปด้วยสองสามีภรรยาแซ่หยูและหยูซานซานวัยเพียง 16 ปี ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของสองสามีภรรยาสกุลหยู เธอเป็นเด็กที่น่ารัก มีหน้าตาจิ้มลิ้ม ในช่วงเวลานั้น เธอกำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งของไทเป และที่นี้เองทำให้เธอได้รู้จักกับชายคนหนึ่ง ซึ่งในเวลาต่อมา เขาคือผู้ที่ได้เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เขาคนนั้นก็คือนายดูฮันเซง คุณครูหนุ่มวัย 36 ปี ซึ่งเป็นคนรักของหยูซันซาน เขาเป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่ ก่อนหน้านี้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่กัมพูชา ก่อนที่จะย้ายมาศึกษาต่อที่ไต้หวัน และได้เริ่มต้นอาชีพครูที่นี่ ทั้งสองคนพบรักกันตั้งแต่ตอนที่หยูซันซานนั้น อายุได้เพียง 12 ปี ทั้งคู่เก็บงำความสัมพันธ์นี้ไว้เป็นความลับไม่ให้ใครรู้ ยาวนานจนกระทั่งผ่านไปได้ 4 ปี ในที่สุดความลับก็ถูกเปิดเผย ช่วงปีแรกๆนั้น ทั้งคู่ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรเกินเลยต่อกัน นอกจากการหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้แก่กัน แต่ในช่วงปีหลังๆ ทั้งคู่ได้เริ่มขยับขั้นความสัมพันธ์มาจนมีเรื่องเลยเถิดเกิดขึ้น ความลับจึงไม่เป็นความลับอีกต่อไป พ่อแม่ของหยูซานซาน ได้พบข้อความที่ทั้งคู่ส่งหากัน ซึ่งมันล้วนแล้วแต่มีถ้อยคำหวานๆ ดูแล้วไม่ใช่การส่งข้อความสนทนากันแค่ในฐานะครูกับลูกศิษย์อย่างแน่นอน พ่อกับแม่จึงไปเค้นถามความจริงจากหยูซานซาน จนทราบว่าทั้งสองคนได้แอบคบหากันมานานถึง 4 ปีแล้ว พ่อกับแม่ได้บังคับให้ทั้งคู่เลิกติดต่อกันโดยเด็ดขาด ทางด้านดูฮานเซงพยายามเข้ามาเจรจากับพ่อแม่ของฝ่ายหญิง โดยเขาบอกว่าเขายินดีที่จะแต่งงานกับหยูซานซาน เมื่อเธอถึงวัยอันควรที่จะแต่งงานได้แล้ว ทว่าพ่อแม่ของเด็กสาวกลับไม่ยอม และยังได้เรียกร้องเงินค่าเสียหายจากนายดูฮานเซง เป็นจำนวนมากถึง 12 ล้านหยวน หรือราวๆ 52 ล้านบาท เพื่อแลกกับการที่จะไม่ไปร้องเรียน แถมยังได้ทำการข่มขู่ชายหนุ่มว่า ถ้าหากไม่ยอมจ่ายเงินค่าเสียหายจำนวนนี้ จะเอาชีวิตของเขาแทน หลังจากนั้นก็ห้ามไม่ให้ทั้งคู่ติดต่อกันโดยเด็ดขาด ดูฮานเซงคิดว่าครอบครัวนี้แค่ต้องการรีดไถเงินจากเขาเท่านั้น อีกทั้งแฟนสาวเองก็ขาดการติดต่อไป เขาจึงเข้าใจไปว่าหยูซานซานที่เชื่อฟังพ่อแม่เป็นอย่างดี ก็เพราะว่าเธอหมดรักเขาไปแล้ว ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นในใจ และนับวันความแค้นก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ จนนำพาให้เกิดเรื่องราวที่น่าตกตะลึงขึ้น ในช่วงสายของวันที่ 12 ธันวาคม ปี 1995 นายดูฮานเซง ได้พกมีดบุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของครอบครัวหยู เขาตัดสินใจที่จะแก้แค้นด้วยการลงมือสังหารทุกคนในครอบครัวนี้ ทันทีที่เข้าไปในอพาร์ตเมนต์ เขาก็พบกับนายหยูผู้เป็นพ่ออยู่บริเวณห้องนั่งเล่น จึงได้ใช้มีดที่เตรียมมากระหน่ำแทงเข้าไปถึง 9 แผล แล้วปล่อยทิ้งร่างนายหยูทรุดลงไปนอนกองกับพื้น หยูซันซานที่ได้ยินเสียงคล้ายคนกำลังต่อสู้กัน ก็ได้รีบวิ่งหนีจะกลับเข้าห้องนอนของตัวเอง ด้านดูฮานเซงเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้า เขากระโจนเข้าประชิดตัวเด็กสาว พร้อมใช้มีดที่เตรียมมากระหน่ำแทงเธอไปทั่วร่างถึง 21 แผล จากนั้นจึงปิดท้ายด้วยการใช้มีดเฉือนเข้าที่ลำคอของเธอลึกถึงกระดูก ลำคอห้อยร่องแร่งจนเกือบขาด นับว่าเธอได้กลายเป็นศพที่สองไปเรียบร้อยแล้ว สภาพภายในบ้านเวลานั้นเต็มไปด้วยร่องรอยการต่อสู้ รอยเลือดที่กระเซ็นติดตามผนังห้อง และเลือดที่อาบจึงนองไปทั่วพื้น ในตอนนั้นเอง ทางด้านนายหูกัว ผู้เช่าห้องของครอบครัวนี้ก็ได้ออกมาดู เนื่องจากได้ยินเสียงคนต่อสู้กันดังไปถึงภายในห้องนอน เมื่อดูฮานเซงเห็นว่ามีบุคคลอื่นเห็นเหตุการณ์ จึงรีบปรี่เข้าไปทำร้ายเพื่อหวังฆ่าปิดปาก หลังจากต่อสู้กันอยู่ครู่หนึ่ง นายดูได้ใช้มีดแทงร่างของนายหูกัวหลายครั้ง จนอีกฝ่ายแน่นิ่งไป เขาจึงคิดว่านายหูกัวคงจะเสียชีวิตไปแล้ว ความเลือดเย็นของนายดูฮานเซงยังไม่หมดเพียงเท่านี้ หลังจัดการกับคนในบ้านจนหมด เขาก็มานั่งรอนางหยูกลับมาบ้านอย่างใจเย็น เมื่อนางหยูกลับมาถึงบ้านในช่วงบ่าย เขาก็ได้ใช้มีดแทงร่างของเธอนับ20แผล ตรงบริเวณประตูทางเข้าบ้านอย่างไร้ความปราณี ก่อนที่จะหลบหนีไป ทว่ารอยหยดเลือดภายในห้องที่เกิดเหตุนั้น ยังไม่มากพอให้เขารอดตัวไปได้ นายหูกวาที่นอนสลบอยู่ เขาได้ฟื้นขึ้นมาในตอนเย็น พอตั้งสติได้ ก็พาร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผล รีบออกไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์ นับว่านายหูกัวนั้นดวงแข็งมากที่รอดชีวิต แต่ถึงกระนั้นอาการบาดเจ็บของเขาก็ยังเข้าขั้นสาหัสอยู่ดี ในเบื้องต้น นายหูกัวตกเป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่ง เนื่องจากคำให้การที่วกวน และตำรวจระแวงสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ทุกคนในบ้านเสียชีวิต แต่เขากลับรอดชีวิตอยู่เพียงคนเดียว แต่แล้วเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก็พบกับรอยเท้าเปื้อนเลือด อันเป็นหลักฐานสำคัญในการจับกุมตัวฆาตกรตัวจริง นอกจากนี้ยังได้พบบันทึกข้อความของหยูซันซาน ซึ่งเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์มีใจความว่า ถึงพ่อกับแม่จะบีบบังคับให้เราเลิกกัน แต่ส่วนลึกในใจ ฉันยังคงรักเขามาก สักวันเราคงจะได้หนีไปอยู่ด้วยกัน เป็นบันทึกระบายความในใจเพียงสั้นๆ ที่หากว่านายดูฮานเซงได้รับรู้มาก่อนหน้านี้ เหตุการณ์สยองขวัญเช่นนี้ คงไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน 48 ชั่วโมงถัดมา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบตัวฆาตกรตัวจริงอย่างนายดูฮานเซงเอาไว้ได้ ในสภาพที่ใบหน้าของเขามีรอยถูกของมีคมบาดเป็นแผลบริเวณแก้ม และตามร่างกายเต็มไปด้วยรอยบาดแผลจากการต่อสู้ เมื่อถูกจับ เขาก็ได้ให้การสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือสังหารสมาชิกทุกคนของครอบครัวสกุลหยูเอง สาเหตุมาจากการที่ถูกพ่อแม่ของฝ่ายหญิงกีดกันเรื่องความรัก เพราะทั้งคู่มองว่ามันไม่เหมาะสม เนื่องจากนายดูกับซันซานพบกันในฐานะครูและลูกศิษย์ อีกทั้งฝ่ายหญิงเองก็ยังอายุน้อยเกินไปที่จะมีความรัก อีกแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจลงมือก่อเหตุก็คือ ครอบครัวหยูปฏิเสธข้อเสนอแต่งงานของเขา แม้ว่าเขาจะพยายามไปเจรจาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ หนำซ้ำยังถูกอีกฝ่ายเรียกร้องเงินจากเขาเป็นจำนวนมากถึง 12 ล้านหยวน หรือก็คือ 52 ล้านบาท ประกอบกับเกิดน้อยใจในตัวคนรัก ซึ่งขาดการติดต่อไปจริงๆ จึงคิดว่าเธอหมดเยื่อใยและเปลี่ยนใจไปจากเขาแล้ว เขาจึงได้เลือกบันดาลโทสะด้วยการก่อเหตุดังกล่าวขึ้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อว่ามันเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบใดๆ เพราะวิเคราะห์จากพฤติกรรมที่มีการตะเตรียมอาวุธมาก่อเหตุ คดีนี้นับเป็นการฆาตกรรมที่มีการวางแผนและไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าแล้ว และโทษทัณฑ์ที่นายดูฮานเซงได้รับก็คือ การถูกประหารชีวิตในอีก 3 ปีต่อมา เป็นอันปิดฉากคดีสังหารโหดยกครัวจากปมกีดกันความรัก หากว่านายดูอดทน เชื่อใจ และลองพยายามเข้าไปหาคนรักสักนิด ตัดความคิดฟุ้งซ่าน และสร้างความเข้าใจที่แท้จริงต่อกันกับคนรัก เหตุการณ์ทั้งหมดคงไม่จบลงแบบนี้ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดแล้ว นี่นับเป็นอีกหนึ่งคดีที่ชี้ให้เห็นว่าความคิดไปเองนั้นอันตรายมากแค่ไหน อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาได้ในทุกเรื่องที่มีมันเข้ามาเกี่ยวโยงอยู่ด้วย ก็คือเงินค่ะ เงินคือความจำเป็น ความจำเป็นคือภาวะที่ค่อนข้างบีบบังคับ ซึ่งก่อให้เกิดความกดดัน เป็นผลให้เกิดความเครียดตามมา จนมันสามารถปลุกมุมมืดในตัวใครหลายคนขึ้นมาได้ ในตอนนี้มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะหยุดยั้งไม่ให้เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นได้ นั่นก็คือสติค่ะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีสติในทุกย่างก้าวของชีวิต และโปรดใช้วิจารณญาณต่อเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังนี้ไปด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนจะจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป และเพื่อความรวดเร็วอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ การแจ้งเตือนจะได้เด้งขึ้นมาแบบทันใจ เราจะได้ไม่คลาดกัน ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ